สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นเก้าค่ำเดือนสี่ วันมะเสงไม่ถูกกับกุล วันนี้เป็นวันอธิบดีและวันอุบาท เหมาะสำหรับการเซ็นเอกสารสัญญา การออกรถ ไม่เหมาะกับการขึ้นบ้านใหม่ เวลามงคลวันนี้คือ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา ทิศมงคลรับพลังบวกวันนี้ คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ สีแดง สีฟ้า สีเหลือง เป็นสีที่มีความหมายถึงเมตตามหานิยม มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน และมีโชคลาภ คุณที่เกิดปีฉลูวันนี้ เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการเงิน ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นยังมีโชคจากคนใกล้ชิด คุณที่เกิดปีระกาจะมีโชคจากเพศตรงข้ามและจากคนรัก คุณที่เกิดปีวอกจะมีโชคจากสมาชิกในครอบครัวและผู้ที่อ่อนวัยกว่า คุณที่เกิดปีกุลและคุณที่เกิดในปีขานต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องของอุบัติเหตุ เคล็ดลับเสริมสิริมงคลในการอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพิฆเนศและองค์พระอุเชนที่วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับองค์พระพิฆเนศนั้นถือว่าเป็นผู้มีปัญญา เป็นที่เคารพนับถือของเหล่าศิลปิน รวมไปถึงงานด้านการบันเทิง ดารานักร้องนักแสดง การอธิษฐานจิตบูชา สวดโอมศรีคเนสายะนะมหะ อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพิฆเนศ ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเรา ขอบารมีองค์พระพิฆเนศ พระผู้เป็นแสงสว่างแห่งปัญญา พระผู้เป็นเอกอัครศิลปิน พระผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ได้โปรดดลบันดาลประทานความสำเร็จตามที่พระองค์ทรงปรารถนาแก่ข้าพเจ้า และเราอยากปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานจิต เรียบร้อยแล้วให้พูดคำว่าองค์ปฐมบูชาศรีคเนศห้าครั้ง สำหรับองค์พระอุเชนนั้นถือเป็นองค์เทพประจำตัวของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่ได้นำขึ้นมาจากน้ำ หากมีโอกาสไปที่วัดสวนขัน ได้กราบอธิษฐานจิตขอพรต่อพระอุเชนหรือองค์พระพิฆเนศประจำองค์ของพ่อท่านคล้าย ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ พรุ่งนี้พบกับผมและเช็กดวงยืนหนึ่งได้ใน Good Morning Thailand สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย Air Asia เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด